สามีของฉันพาเมียน้อยบินไปอเมริกา แต่เขาไม่รู้เลยว่าฉันขึ้นเครื่องลำเดียวกัน ทันทีที่เครื่องลง ฉันหายไปจากชีวิตเขา โดยไม่ทิ้งร่องรอยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีสาย ไม่มีข้อความ ไม่มีคำอธิบาย เขาคิดว่าฉันหลงทาง แต่ความจริงคือ ฉันกำลังเดินเข้าสู่ความจริงที่เขาพยายามซ่อนไว้มาทั้งชีวิต เอกสารบางอย่างอยู่ในมือฉัน ชื่อของเขาอยู่บนนั้น พร้อมลายเซ็นที่ไม่ควรมี คืนนี้เขากำลังตามหาฉัน แต่เขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การที่ฉันหายไป แต่คือวันที่ฉันตัดสินใจ ว่าจะกลับมา หรือจะทำให้เขา ไม่มีวันได้นอนหลับอย่างสงบอีกเลย ฉันยอมขึ้นเครื่องลำเดียวกับเขาทั้งที่รู้ว่าในชีวิตคู่ของเราเหลือเพียงชื่อเรียกเท่านั้น เขาบอกว่าการเดินทางครั้งนี้คือโอกาสเริ่มต้นใหม่และฉันคือภรรยาที่ควรยืนข้างเขาอย่างสงบ ผู้หญิงคนนั้นนั่งไม่ไกลเธอไม่มองฉันแต่กลิ่นน้ำหอมของเธอเหมือนตั้งใจลอยเข้ามาในพื้นที่หายใจของฉัน ฉันจับเข็มขัดนิรภัยแน่นมือเย็นเฉียบทั้งที่หัวใจร้อนเหมือนกำลังถูกเผา เขาไม่จับมือฉันอีกแล้วตั้งแต่วันที่ฉันรู้ว่าเขามีอีกคน บนเครื่องบินฉันนั่งฟังเสียงลมหายใจของตัวเองและนับทุกนาทีเหมือนกำลังเดินเข้าสู่คำตัดสิน เขาบอกว่าหลังลงเครื่องเราจะคุยกันอย่างผู้ใหญ่ คำว่าผู้ใหญ่ของเขาหมายถึงการให้ฉันยอมรับความจริงอย่างเงียบงัน ทันทีที่ล้อแตะพื้นฉันลุกขึ้นก่อน ฉันไม่หันไปมองเขาไม่มองผู้หญิงคนนั้น ฉันเดินออกจากที่นั่งเหมือนคนที่รู้เส้นทางทั้งที่ไม่เคยมาอเมริกามาก่อน ในกระเป๋าของฉันมีเอกสารบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้ว่าฉันถือไว้ เอกสารที่ฉันเตรียมมาตั้งแต่คืนที่เห็นข้อความแชทแรก ฉันผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองด้วยชื่อของฉันชื่อที่ฉันเลือกใช้ด้วยตัวเอง เจ้าหน้าที่มองฉันด้วยสายตาเรียบเฉยแต่ฉันรู้สึกเหมือนเพิ่งได้อากาศหายใจครั้งแรกในรอบหลายปี โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่น ชื่อของเขาปรากฏขึ้น ฉันไม่รับ ฉันเดินต่อไปโดยไม่หันหลัง ฉันรู้ว่าอีกไม่กี่นาทีเขาจะเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาจะหันมองที่นั่งว่าง เขาจะถามพนักงาน เขาจะคิดว่าฉันหลงทาง แต่เขาไม่รู้ว่าฉันไม่ได้หายไป ฉันแค่เลือกไม่อยู่ในชีวิตของเขาอีกต่อไป และการเดินทางครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นสำหรับฉันเท่านั้น ฉันออกจากอาคารสนามบินโดยไม่รู้สึกเสียดายแม้แต่วินาทีเดียว อากาศเย็นกระทบผิวหน้าแต่ข้างในตัวฉันกลับนิ่งอย่างประหลาด รถแท็กซี่คันหนึ่งจอดตรงหน้าคนขับถามชื่อโรงแรม ฉันบอกชื่อที่ไม่ใช่โรงแรมเดียวกับเขา ไม่ใช่เมืองเดียวกับแผนของเขา ไม่ใช่ชีวิตเดียวกับเขาอีกต่อไป โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ฉันปิดเสียง ฉันรู้ดีว่าเขาจะเริ่มโกรธก่อนจะตื่นตระหนกและสุดท้ายจะกลัว เขาไม่เคยกลัวการเสียฉันจนกระทั่งวินาทีนี้ บนถนนยาวเหยียดฉันมองเงาตัวเองสะท้อนผ่านกระจก ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนที่ร้องไห้ในห้องน้ำอีกแล้ว เธอไม่ใช่คนที่ยืนรอคำอธิบาย เธอคือคนที่วางแผน หลายเดือนก่อนฉันเริ่มเงียบ ความเงียบทำให้เขาคิดว่าฉันยอมแพ้ แต่ความจริงคือฉันกำลังฟัง ฉันฟังคำโกหกทุกประโยค ฉันฟังแผนการย้ายเงิน ฉันฟังการโทรศัพท์กลางดึกที่เขาคิดว่าฉันหลับ ฉันรู้ชื่อทนายของเขา รู้ชื่อบัญชีที่ไม่เคยบอกฉัน รู้วันที่เขาตั้งใจทิ้งฉันไว้ข้างหลังโดยไม่รู้สึกผิด รถจอดหน้าที่พักขนาดเล็กไม่มีใครรู้จักฉันที่นี่ ฉันเช็คอินด้วยหนังสือเดินทางอีกเล่ม ชื่ออีกชื่อ ชีวิตอีกเส้นทาง ในห้องเงียบฉันเปิดกระเป๋า ซองเอกสารวางเรียงอย่างเป็นระเบียบ หลักฐานที่บอกว่าใครเป็นคนสร้างทุกอย่างขึ้นมา และใครเป็นคนพยายามขโมยมันไป ฉันยังไม่ส่งมัน ยังไม่เปิดเผย เพราะบางอย่างต้องรอเวลา โทรศัพท์สั่นไม่หยุด สายที่ฉันไม่รับกลายเป็นข้อความ ข้อความเปลี่ยนจากคำสั่งเป็นคำขอ จากคำขอเป็นคำอ้อนวอน ชื่อของผู้หญิงคนนั้นเริ่มปรากฏในข้อความ เขาเริ่มโทษเธอ เหมือนที่เคยโทษฉัน ฉันอ่านทุกคำด้วยสายตานิ่งเฉย ไม่มีความสะใจ ไม่มีความเจ็บ มีเพียงความชัดเจน คืนนี้ฉันมีนัด ไม่ใช่กับเขา ไม่ใช่กับทนาย แต่กับคนที่รู้จักความลับบางอย่างของครอบครัวเขา ความลับที่ไม่ควรข้ามพรมแดน ฉันมองนาฬิกา ยังมีเวลา ฉันยังไม่รีบ เพราะฉันรู้ว่าเขากำลังวิ่งหาฉันทั่วเมือง โดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาควรกลัวที่สุด ไม่ใช่การที่ฉันหายไป แต่คือวันที่ฉันตัดสินใจกลับมา และวันนั้น จะไม่ใช่วันที่ฉันอธิบายอะไรให้เขาฟังอีกเลย คืนถัดมาฉันนอนไม่หลับ ไม่ใช่เพราะความคิดถึง แต่เพราะสมองของฉันเริ่มจัดลำดับความจริงอย่างเป็นระบบ ฉันเปิดไฟล์อีกโฟลเดอร์หนึ่ง โฟลเดอร์ที่ฉันสร้างไว้ก่อนออกเดินทาง มีเพียงฉันคนเดียวที่รู้รหัส ในนั้นคือบันทึกเสียง บันทึกจากคืนที่เขาคิดว่าบ้านทั้งหลังหลับสนิท เสียงของเขาชัดเจนกว่าที่ฉันจำได้ น้ำเสียงมั่นใจ น้ำเสียงของคนที่คิดว่าตัวเองชนะแล้ว เขาพูดถึงฉันเหมือนพูดถึงภาระ พูดถึงผู้หญิงอีกคนเหมือนรางวัล และพูดถึงเงินเหมือนมันเป็นเหตุผลเดียวของชีวิต ฉันปิดไฟล์ก่อนจบ ไม่จำเป็นต้องฟังซ้ำ เพราะฉันจำทุกคำได้แม่น เช้าวันรุ่งขึ้นฉันเปลี่ยนที่พัก ไม่ใช่เพราะกลัวถูกตามเจอ แต่เพราะฉันไม่ชอบอยู่นิ่งนานเกินไป ฉันเลือกอพาร์ตเมนต์เล็กๆ อยู่ใกล้สถานีรถไฟ คนเข้าออกตลอดเวลา ไม่มีใครสังเกตเห็นใคร โทรศัพท์เงียบลงผิดปกติ เขาหยุดโทร หยุดส่งข้อความ เหมือนคนที่เริ่มเข้าใจว่า การไล่ตามฉันอย่างไร้ทิศทาง อาจทำให้เขาเสียมากกว่าที่คิด แต่ฉันรู้ว่าความเงียบของเขา ไม่ใช่การยอมแพ้ มันคือการคิด บ่ายวันนั้นฉันได้รับอีเมลสั้นๆ ไม่มีคำทักทาย ไม่มีลายเซ็น มีเพียงประโยคเดียว เขารู้แล้วว่าคุณอยู่ที่นี่ ฉันอ่านซ้ำสองครั้ง ก่อนจะปิดหน้าจออย่างใจเย็น ถ้าเขารู้จริง เขาคงไม่ส่งคนอื่นมาบอก ฉันออกไปเดิน ปล่อยให้ฝูงชนกลืนฉันเข้าไป ระหว่างทางฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างคล้ายฉันจากด้านหลัง เธอเดินเคียงข้างชายคนหนึ่ง ท่าทางสนิทสนม ฉันหยุดมองเพียงครู่เดียว ก่อนจะเดินต่อ เพราะฉันรู้ดี เขามองผู้หญิงทุกคน เหมือนกันหมด คืนนี้ฉันกลับถึงที่พักช้ากว่าปกติ มีซองเอกสารวางอยู่หน้าประตู ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีรอยนิ้วมือ เหมือนมีใครรู้ว่าฉันจะกลับมาตอนไหน ข้างในคือสำเนาสัญญา สัญญาที่ฉันไม่เคยเซ็น แต่มีชื่อฉันอยู่บนนั้น ฉันนั่งลงช้าๆ ความนิ่งในอกเริ่มแปรเปลี่ยน นี่ไม่ใช่แค่การทรยศ นี่คือการพยายามลบตัวตนของฉันออกจากความจริง โทรศัพท์สั่น คราวนี้เป็นข้อความจากผู้หญิงคนนั้น เธอพิมพ์มาสั้นมาก เขาบอกว่าคุณหายไป แต่ฉันคิดว่าคุณเลือก ฉันอ่าน ไม่ตอบ เพราะฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรให้เธอฟัง ฉันวางเอกสารลงบนโต๊ะ เรียงมันเข้ากับแฟ้มอื่นๆ เหมือนชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่เริ่มเห็นภาพ ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าใครกลัว และใครกำลังจะจนมุม ฉันยังไม่ทำอะไร ยังไม่โทร ยังไม่ส่ง ยังไม่เปิดเผย เพราะบางเกม คนที่ชนะ ไม่ใช่คนที่เดินก่อน แต่คือคนที่รู้ ว่าจะหยุด ตรงจุดไหน และคืนนี้ ฉันเลือกที่จะรอ ทั้งที่รู้ดีว่า การรอของฉัน กำลังทำให้ใครบางคน นอนไม่หลับ ยิ่งกว่าฉันหลายเท่า เช้าวันต่อมาฉันตื่นขึ้นพร้อมแสงที่ลอดผ่านม่านบาง ความเงียบในห้องไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือการสะสมพลัง ฉันชงกาแฟให้ตัวเอง ดื่มช้าๆ เหมือนกำลังยืดเวลาให้บางอย่างสุกงอม เอกสารทั้งหมดถูกวางเรียงบนโต๊ะ ฉันไม่ต้องอ่านซ้ำ เพราะภาพรวมมันชัดเกินพอ เขาไม่ได้แค่คิดจะจากไป เขาวางแผนจะลบฉันออกจากทุกสมการ ช่วงบ่ายฉันออกไปพบคนที่ฉันเลื่อนนัดมาหลายครั้ง ผู้ชายวัยกลางคน สีหน้าราบเรียบ ดวงตาแบบคนที่เห็นเรื่องสกปรกมามากพอจะไม่แปลกใจอีก เขาไม่ได้ถามว่าฉันเจ็บปวดแค่ไหน เขาถามเพียงว่า ฉันต้องการความจริง หรือชัยชนะ ฉันบอกว่าฉันต้องการเวลา เขาพยักหน้า เหมือนเข้าใจดี เขาบอกว่าบางคนพังลงเพราะรีบ บางคนรอดเพราะรู้จักรอ ก่อนจากกันเขาส่งแฟลชไดรฟ์ให้ฉัน น้ำหนักเบา แต่ฉันรู้ว่าข้างในไม่เบาเลย คืนนั้นโทรศัพท์ของฉันดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่สายจากเขา ไม่ใช่สายจากผู้หญิงคนนั้น เป็นสายจากหมายเลขที่ฉันไม่รู้จัก ฉันรับ ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะมีเสียงผู้หญิง เสียงที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน เธอพูดชื่อฉัน ชัดเจน ไม่ลังเล เธอบอกว่าเราควรคุยกัน ก่อนที่เรื่องจะไปไกลกว่านี้ ฉันไม่ถามว่าเธอเป็นใคร เพราะฉันรู้ทันที เธอคือคนที่ชื่อของเธอ ปรากฏอยู่ในเอกสารบางแผ่น ในฐานะผู้รับผลประโยชน์ เรานัดเจอกันในสถานที่ที่ไม่มีใครจำเป็นต้องไว้ใจกัน เธอมาถึงก่อน นั่งหลังตรง สีหน้าเหมือนคนที่ไม่เคยชินกับการรอ เธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าทุกอย่างจะกลายเป็นแบบนี้ เธอบอกว่าเขาบอกเธออีกแบบ ฉันฟัง ไม่ขัด ไม่โต้ เพราะฉันรู้ดีว่า ทุกคนเชื่อในเรื่องราวที่ทำให้ตัวเองดูดีเสมอ ก่อนแยกกันเธอมองฉัน สายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีคำขอโทษ ฉันกลับที่พัก เปิดแฟลชไดรฟ์ดูไฟแรก ชื่อของเขาปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมเส้นทางเงิน วันที่ และลายเซ็นที่ไม่ควรมีอยู่ ฉันปิดคอมพิวเตอร์ ก่อนที่ความโกรธจะมีโอกาสพูดแทนฉัน โทรศัพท์สั่น คราวนี้เป็นข้อความจากเขา สั้นมาก เราควรหยุดตรงนี้ ฉันยิ้มบางๆ ไม่ใช่เพราะชนะ แต่เพราะรู้ว่า เขาเริ่มเห็นเงาของสิ่งที่กำลังจะตามมา ฉันวางโทรศัพท์ มองออกไปนอกหน้าต่าง เมืองยังคงเคลื่อนไหว ผู้คนยังใช้ชีวิต โดยไม่รู้ว่า บางเรื่องกำลังเดินทางมาถึงจุดที่ไม่สามารถถอยกลับได้อีกแล้ว และฉันยังคงไม่ทำอะไร เพราะบางครั้ง การไม่ลงมือ คือการตัดสินใจที่ทำให้ฝ่ายตรงข้าม ทรมานที่สุด ฉันรู้ว่าเขากำลังรอ รอให้ฉันเปิดเผย รอให้ฉันโจมตี แต่เขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่ฉันกำลังรอ ไม่ใช่ความพังของเขา ฉันกำลังรอ ให้ความจริง เลือกเวลาของมันเอง หลายวันผ่านไปโดยไม่มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้น ความเงียบเริ่มมีน้ำหนัก เหมือนแรงกดที่มองไม่เห็น ฉันใช้ชีวิตตามปกติ ออกจากที่พักตอนเช้า กลับมาตอนค่ำ เหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรต้องปิดบัง แต่ในความปกตินั้น ฉันสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆ รถคันเดิมที่จอดห่างออกไปหนึ่งช่วงถนน คนแปลกหน้าที่นั่งร้านเดิม ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันทุกวัน ฉันไม่แสดงออก เพราะการแสดงออกคือคำตอบที่พวกเขารอ คืนหนึ่งขณะฉันกำลังจัดเอกสาร ไฟในห้องกระพริบชั่ววูบ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เพียงพอให้ฉันหยุดมือ ในวินาทีนั้นโทรศัพท์ของฉันดังขึ้น ไม่ใช่สาย เป็นการแจ้งเตือน บัญชีหนึ่งที่ฉันเฝ้าดู มีการเคลื่อนไหว เงินก้อนใหญ่ ถูกย้ายออก อย่างเร่งรีบ ฉันนั่งนิ่ง หัวใจเต้นช้าลง เหมือนร่างกายรู้ว่านี่คือจังหวะสำคัญ เขากำลังหนี ไม่ใช่หนีฉัน แต่หนีความจริงที่เริ่มขยับ ฉันได้รับข้อความอีกฉบับ จากหมายเลขเดิมที่เคยเตือนฉัน คืนนี้อย่าอยู่ที่เดิม ฉันอ่าน แล้วลบ ไม่ใช่เพราะไม่เชื่อ แต่เพราะฉันไม่ชอบถูกสั่ง ฉันเก็บของอย่างเป็นระเบียบ ไม่รีบ ไม่ลังเล ก่อนออกจากห้อง ฉันมองไปรอบๆ เหมือนบอกลาใครบางคนที่ไม่มีตัวตน ข้างนอกอากาศเย็นกว่าที่คิด ลมหอบกลิ่นฝนที่ยังไม่ตก ฉันเดินไปตามถนน ไม่ใช้รถ ไม่ใช้แผนที่ ฉันเลือกเส้นทางที่คนไม่เลือก โทรศัพท์สั่นในกระเป๋า คราวนี้เป็นข้อความเสียง เสียงของเขา ไม่ดัง ไม่แข็ง เหมือนคนที่พยายามควบคุมตัวเอง เขาบอกว่าทุกอย่างมันซับซ้อนกว่าที่ฉันคิด เขาบอกว่าเขาแค่พยายามปกป้องทุกคน คำว่าทุกคน ไม่เคยรวมฉันอยู่ในนั้น ฉันหยุดเดิน ยืนอยู่ใต้ไฟถนน ฟังจนจบ โดยไม่ขัด แล้วปิดเครื่อง เพราะฉันรู้ว่า ถ้าเขายังมีแรงอธิบาย แสดงว่าเขายังไม่ถึงจุดสิ้นสุด คืนนั้นฉันพักอยู่ที่อื่น ที่ที่ไม่มีชื่อฉันในระบบ ไม่มีร่องรอย ฉันเปิดแฟลชไดรฟ์อีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อดูไฟล์ใหม่ แต่เพื่อยืนยันกับตัวเองว่า ทุกอย่างยังอยู่ครบ มันอยู่ตรงนั้น เงียบ หนัก และรอเวลา เช้าวันถัดมาข่าวสั้นๆปรากฏขึ้นในหน้าเศรษฐกิจ บริษัทหนึ่งถูกตรวจสอบภายใน เนื่องจากความผิดปกติด้านการเงิน ชื่อบริษัทนั้น ฉันรู้จักดี ฉันปิดหน้าจอ จิบกาแฟ ยังไม่มีชื่อเขาในข่าว ยังไม่มีการจับกุม ยังไม่มีคำว่าอื้อฉาว แต่ฉันรู้ว่า เมื่อเครื่องจักรเริ่มทำงาน มันไม่หยุดกลางทาง โทรศัพท์ของฉันเงียบสนิท ความเงียบแบบนี้ ไม่ใช่ชัยชนะ แต่มันคือช่วงก่อนการเปลี่ยนแปลง ฉันมองมือของตัวเอง นิ่ง มั่นคง ฉันยังไม่ตัดสินใจ ว่าจะเป็นคนเปิดประตู หรือเป็นเพียงคนที่ยืนดูมันถูกเปิดจากข้างใน เพราะบางครั้ง บทลงโทษที่แท้จริง ไม่ใช่การเผชิญหน้า แต่คือการปล่อยให้คนคนหนึ่ง ต้องใช้ชีวิต กับคำถามที่ไม่มีใครตอบให้ และฉันรู้ดีว่า เขากำลังเริ่มถามคำถามเหล่านั้น กับตัวเอง ทุกคืน เช้าวันนั้นฉันตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด ไม่ใช่ความหวาดกลัว ไม่ใช่ความโกรธ แต่มันคือความแน่ใจ ความแน่ใจแบบที่เกิดขึ้นเมื่อทุกชิ้นส่วนเริ่มเข้าที่ แม้ภาพสุดท้ายจะยังไม่ปรากฏ ฉันเปิดโทรศัพท์ ไม่มีสายที่ไม่ได้รับ ไม่มีข้อความใหม่ ความเงียบของเขาเริ่มยาวนานเกินไป เขาเป็นคนที่ไม่ทนต่อความไม่รู้ ยิ่งไม่ทนต่อการควบคุมไม่ได้ นั่นแปลว่าเขากำลังทำบางอย่าง ฉันออกจากที่พัก เปลี่ยนเส้นทาง เปลี่ยนเวลา ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อดูว่ามีใครพยายามตามหรือไม่ ไม่มี หรืออย่างน้อยก็ไม่มีใครอยากให้ฉันรู้ ระหว่างนั่งรถไฟฉันนึกถึงคืนหนึ่งในอดีต คืนที่เขาพูดว่า ถ้าวันไหนเธอไม่อยู่ฉันคงไม่เป็นอะไร ตอนนั้นฉันเชื่อเขา วันนี้ฉันอยากรู้ว่า เขายังคิดแบบนั้นอยู่หรือไม่ ช่วงบ่ายฉันได้รับเอกสารเพิ่มเติมทางอีเมล มาจากแหล่งที่ไม่ควรเกี่ยวข้องกับฉันโดยตรง ใครบางคนกำลังเร่ง ใครบางคนเริ่มกลัวว่า เรื่องจะถูกเปิดจากทางที่เขาควบคุมไม่ได้ ฉันอ่านผ่านๆยังไม่ลงลึก เพราะฉันรู้ว่า สิ่งที่เร่งมาเร็ว มักซ่อนความผิดพลาด ค่ำวันนั้นฉันได้รับข่าวว่า เขาเปลี่ยนโรงแรม ยกเลิกการเดินทาง และย้ายผู้หญิงคนนั้นไปอยู่อีกเมืองหนึ่ง การเคลื่อนไหวแบบคนที่เริ่มตัดหาง ฉันนั่งนิ่งอยู่หน้ากระจก มองตัวเองนานกว่าปกติ ผู้หญิงในเงาสะท้อน ไม่ใช่คนที่รอคำอธิบายอีกแล้ว เธอคือคนที่รู้ว่าคำอธิบายไม่เคยเปลี่ยนความจริง โทรศัพท์ดังขึ้น คราวนี้เป็นเสียงเรียกเข้าจริงๆ ชื่อของเขาปรากฏ ฉันปล่อยให้มันดัง จนหยุดไปเอง ไม่ใช่เพราะไม่กล้า แต่เพราะฉันไม่อยากให้เขาได้ยินเสียงฉัน ในวันที่เขาควรได้ยินเพียงความว่างเปล่า ไม่นานหลังจากนั้น ข้อความสั้นๆถูกส่งมา ฉันรู้แล้วว่าเธอถืออะไรอยู่ ฉันอ่านซ้ำ ช้าๆ เขาไม่รู้ ถ้าเขารู้จริง เขาจะไม่เขียนแบบนี้ ฉันพิมพ์ตอบไปเพียงประโยคเดียว คุณแน่ใจหรือ ไม่มีอีโมจิ ไม่มีน้ำเสียง ไม่กี่นาทีต่อมา เขาออนไลน์ แล้วออฟไลน์ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนักกว่าเดิม คืนนั้นฉันฝัน ฝันว่าอยู่ในสนามบินเดิม แต่คราวนี้ไม่มีใครตามหาใคร ทุกคนเดินผ่านกัน เหมือนไม่เคยรู้จัก ฉันตื่นขึ้นกลางดึก หัวใจเต้นช้ากว่าปกติ ฉันลุกขึ้น เปิดแฟ้มหนึ่ง แฟ้มที่ฉันตั้งใจเก็บไว้เป็นลำดับสุดท้าย ข้างในไม่ใช่เอกสาร ไม่ใช่ไฟล์เสียง แต่เป็นบันทึก เขียนด้วยลายมือของฉันเอง บันทึกวันที่ คำพูด เหตุการณ์ ทุกอย่างที่เขาคิดว่าไม่มีใครจำ ฉันยังไม่รู้ว่าจะใช้มันอย่างไร หรือจะใช้เมื่อไหร่ ฉันรู้เพียงว่า ถ้าวันหนึ่งมันถูกเปิดออก จะไม่มีใครหยุดมันได้ และคืนนั้น ฉันปิดไฟ นอนลง โดยไม่ตั้งนาฬิกาปลุก เพราะฉันรู้ว่า ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น คนที่ต้องตื่นตระหนกก่อน จะไม่ใช่ฉันอีกต่อไป คืนสุดท้ายก่อนที่ฉันจะตัดสินใจทุกอย่างเงียบอย่างผิดปกติ ไม่มีสาย ไม่มีข้อความ ไม่มีใครพยายามตามหาฉันอีก ความเงียบนั้นไม่ใช่สันติ แต่มันคือการยอมรับโดยไม่เต็มใจ ฉันนั่งอยู่ในห้องเดิม โต๊ะตัวเดิม เอกสารยังคงวางเรียงเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ฉันเปิดไฟล์ทั้งหมดในครั้งเดียว ไม่ใช่ด้วยความโกรธ ไม่ใช่ด้วยความแค้น แต่ด้วยความนิ่งของคนที่เข้าใจแล้วว่า สิ่งใดควรเก็บ และสิ่งใดควรปล่อย ความจริงทั้งหมดอยู่ตรงหน้า ชัดเจนพอจะทำลายหลายชีวิต รวมถึงชีวิตของเขา รวมถึงชีวิตของฉันเองหากฉันเลือกจะใช้มัน โทรศัพท์ดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ชื่อของเขาปรากฏบนหน้าจอ ฉันรับสาย เขาไม่พูดอะไรทันที เสียงหายใจของเขาหนัก เหมือนคนที่เดินทางไกลโดยไม่มีที่พัก เขาถามฉันว่า ฉันต้องการอะไร ฉันตอบด้วยน้ำเสียงปกติ ว่าฉันต้องการคืนสิ่งที่เป็นของฉัน ไม่มากกว่านั้น เขาเงียบไปนาน ก่อนจะบอกว่า เขารู้แล้วว่าแพ้ตั้งแต่วันที่เครื่องลง ฉันไม่โต้แย้ง เพราะชัยชนะไม่จำเป็นต้องมีคำยืนยัน รุ่งเช้าฉันส่งไฟล์เพียงบางส่วน ไปยังที่ที่ควรไป ไม่ทั้งหมด ไม่เกินจำเป็น พอให้ทุกอย่างหยุด พอให้ทุกคนถอย พอให้เรื่องนี้ไม่กลืนฉันไปพร้อมกับมัน ฉันเก็บแฟ้มที่เหลือใส่กล่อง ปิดมัน และวางไว้ในที่ที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ง่าย ไม่ใช่เพื่อข่มขู่ แต่เพื่อเตือนตัวเองว่า ฉันเคยผ่านอะไรมาบ้าง วันนั้นฉันเดินออกจากเมือง โดยไม่มีใครตาม ไม่มีใครมอง ไม่มีใครรู้ว่า ผู้หญิงที่กำลังเดินจากไป เคยถูกทรยศ เคยถูกลบ และเคยยืนอยู่กลางความพังพินาศ ฉันไม่หันกลับไปมอง ไม่ใช่เพราะไม่เหลือเยื่อใย แต่เพราะฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีก บางความจริง ไม่ต้องถูกเปิดเผยทั้งหมด ถึงจะมีพลัง บางตอนจบ ไม่ต้องมีเสียงปรบมือ ถึงจะสมบูรณ์ และบางชีวิต เริ่มต้นใหม่ได้จริง ก็ต่อเมื่อเราเลือก จะไม่ใช้ความเจ็บปวด เป็นบ้านของตัวเองอีกต่อไป